เดี๋ยวค่อยวัดเนาะเดี๋ยวรู้ว่า
ไม่น่าเชื่อไอ้คนที่ถ่ายคลิปได้อะ
พระพุทธรูป
เป็นพระโบราณเหรอคะ
ไม่แน่ใจตอนไหนต้องให้
ปางอะไรนะ
อยู่ตรง ไอ้จุดเมื่อกี้ไอ้ที่ไอ้ แก้วเมื่อกี้
มีอีกไหม
ยัง
น่าจะ
น่าจะ
องค์นี้สวยงามเลย
ในเรื่องของชาวเชียงใหม่ที่เขากังวลหรือว่ามีความไม่สบายใจเรื่องของ โบราณสถานที่พังถล่มติดกันเนี่ยค่ะว่าเกรงว่าจะเกิดอาเพศหรือเรื่องราวอะไรไม่ดีต่างๆท่านอยากมีข้อแนะนำอะไรบ้างคะ
ครับ
ความเชื่อส่วนบุคคล
คือ สภาพเราดูสภาพก็ดู ว่าของเก่าของโบราณ การสร้างสมัยก่อนไม่เหมือนปัจจุบันนะ มีโครงไม่มีโครงเหล็กไม่มีโครงอะไรเลยนะก่ออิฐถือปูนนะ ในสมัยก่อนเพราะมันเป็นเวลาของ นะตาม อายุขัยของ สิ่งก่อสร้างวัตถุ
ท่านได้
ไม่มีอาถรรพ์อะไรหรอกไม่มีละ
ได้กำชับวัดต่างๆได้ตรวจสอบพื้นที่ของ
เป็นธรรมดาว่าต้องกำชับกันว่าดูแล เพราะช่วงนี้ฝนตกเยอะเนาะฝนตกเยอะ เก็บน้ำฝนมันความชื้นขึ้น
แล้วเราทางคณะสงฆ์เราจะมีการทำพิธีอะไรไหมคะ
ก็อยู่ที่จังหวัดจะได้พิจารณากัน
นี้บ่าย 3 โมงที่ให้เป็นพื้นที่เขตอันตรายนะฮะโดย ทางเทศบาลนครเชียงใหม่มา ช่วยเหลือในส่วนของการปิดกั้นพื้นที่นะครับแล้วก็สั่งโรงเรียนให้หยุดเรียนนะครับเพราะเกรงจะผลกระทบกับเด็กนักเรียนด้วยนะครับยังไงต้องเปิดพื้นที่เก็บเศษวัสดุนี้ก่อนแล้วให้ทางนักโบราณคดีนะครับเข้ามาดูหลักฐานทางโบราณคดี นะครับว่าตำแหน่งเดิมของโบราณสถานนะครับอยู่ในยุคสมัยใดอยู่ตำแหน่งไหนนะครับเราต้องดูหลักฐานทางโบราณคดีเป็นหลักด้วยนะครับส่วนของรูปแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องถอดแบบจากสิ่งที่เขาพังทลายลงมานะครับว่าหน้าตารูปแบบทางสถาปัตยกรรมของเขาในอดีตเป็นยังไงนะครับเราจะดูจากชิ้นส่วนที่เราหลักฐานที่เราพบก่อน พระธาตุเจดีย์ล้มลงมาเนี่ยมีโบราณวัตถุบางส่วนนะที่อยู่ ฝังไว้อยู่ในเจดีย์นะครับ ตอนนี้ทางวัดได้เก็บรักษาไว้เดี๋ยว ทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่จะเข้ามาทำทะเบียนนะครับจะทำทะเบียนแล้วก็ เก็บรักษา คือให้วัดให้เก็บรักษาแหละจะทำทะเบียนไว้ก่อน แล้วก็มาพิสูจน์ก่อนว่าหนึ่ง ในส่วนของโบราณวัตถุที่พบนั้นน่ะอยู่ในยุคสมัยใดนะครับ จากความเสียหายเนี่ยเราพบว่าแกนในของพระเจดีย์เนี่ยกลายเป็นว่าข้างในเป็นโบราณสถานเดิม นะครับ แล้วโดยมีการก่อพอกนะฮะก่อเพิ่มน้ำหนักโดยใช้ปูนซีเมนต์โดยการเสริมความมั่นคงในส่วนของโครงสร้างนะครับทำให้เหมือนเอาของน้ำหนักที่มันน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปให้กับคน ให้กับโบราณสถาน ซึ่งเปรียบเสมือนเอาคนแก่นะไม่มีแรงจะแบกตัวเองแล้วก็คือเอาของใหม่เข้าไปใส่ นะครับ โดยไม่มีการเสริมโครงสร้างอะไรช่วยเลยเขาไว้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งบริบทในพื้นที่นะครับ ก็คือมีการเทคอนกรีตเป็นพื้นนะครับ โดยรอบทำให้ความชื้นสะสมใต้ดินไม่สามารถที่จะระเหยขึ้นมาสู่อากาศได้ ก็ระเหยที่องค์เจดีย์ซึ่งเขาก่อสร้างบนชั้นดินโดยตรงนะครับ ประกอบกับเจดีย์เนี่ย ทาสีทองทั้งองค์ สีทองก็เหมือนกับแรปนะครับ เป็นฟิล์มที่ป้องกันไม่ให้ความชื้นระเหยออกอีก เพราะฉะนั้นพอมีพระเจดีย์เกิดมีรอยแยกหรือรอยแตกเล็ก ๆ ขึ้นมาเนี่ยน้ำฝนไหลลงไป ด้วยการที่ว่ามีวัชพืชเข้าไปแทรกซึมด้วยรากขยายรอยบาดแผลให้กว้างขึ้นด้วยนะครับ น้ำฝนก็ค่อยๆไหลสะสมเข้าไปประกอบบวกกับความชื้นที่อยู่ข้างในอีก นะครับ ทีนี้ก็คือเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีก น้ำหนักจากความชื้นก็คือน้ำนั่นแหละนะครับ พอเขาไม่สามารถรับน้ำหนักตัวเองได้ก็แสดงอาการออกมาแล้วก็พังทลายลงมาครับ เราจะเห็นว่าเจดีย์เก่าๆตามวัดร้างต่างๆอะไรเนี่ย ลักษณะการพังเสียหายของเขาเนี่ยจะพังตรงตั้งแต่ ใต้องค์ระฆังลงมานะครับ จะเหลือแค่แกนแล้วก็มีองค์ระฆังและมีปียอดเล็กน้อยนะครับ ลักษณะเนี่ยจากการหลักฐานที่เราพบเนี่ยสันนิษฐานได้เลยครับว่าก่อนหน้าที่เขาจะถูกพอกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์เกือบจะสมบูรณ์นะครับ